การปักเสาของพระเจ้าโศกมหาราชนี้ก็ ปักไว้ตามที่ต่างๆเช่นลุมพินีกุสินาราพาราณสี อ่า แล้วก็ตามที่มีความสำคัญพระเจ้าโศกมหาราชก็ปักเสาไว้ ทุกวันนี้ก็มีต้นสมบูรณ์อยู่หลายต้นนะครับแล้วก็ มีที่ไผ่สาลีกุตคามป่ามหาบันกันก็สมบูรณ์ แล้วก็ที่ <coughs> แสดงมหาประเทศสี่นั้นก็สมบูรณ์ มีเยอะนะครับที่ยังเด่นสง่างามแล้วก็ ที่แม่น้ำอโนมาอันนี้มีสองต้นแต่ก็ล้มลงมาแล้วนะ แต่ก็ที่ลุมพินีก็หักไป ที่ภาษีก็ หักเหมือนกันแต่ก็บนเสาก็จะเป็นสิงห์สี่ตัว บนหัวสิงห์ก็จะเป็นธรรมจักรครับอันนั้นก็เป็นส่วนสำคัญที่ พระเจ้าโศกมหาราชก็ปักเสาไว้เป็นเครื่องยืนยันว่าตรงนี้สถานที่ประสูติสถานที่ตรัสรู้สถานที่แสดงธรรมสถานที่เสด็จดับขันธปรินิพพาน ก็เป็นเครื่องยืนยันว่า <coughs> พุทธศาสนามีจริงอ่า อ่า อันนั้นก็ทำให้เราได้มาในยุคหลังก็ได้อ่านในบันทึกของ เจ้าโศกมหาราชบ้างในพระไตรปิฎกบ้างใน บันทึกของพระถังซัมจั๋งบ้าง แล้วก็ตาม ทางอินเดียเขาบันทึกไว้ เราก็จะได้รู้ <coughs> แล้วก็ได้ เข้าใจในความเป็น พุทธศาสนาประวัติความเป็นมาที่ยิ่งใหญ่อันนี้ก็เป็นส่วน สำคัญ แล้วก็พุทธศาสนาก็เจริญมา เราก็ มีมีในอินเดียบ้างแล้วก็ในต่างประเทศบ้าง เราก็จนถึง มาในยุคหลังที่ อังกฤษได้มา ดูแลแล้วก็ได้มาท่านเซอร์คาริแฮมก็ได้มา ขุดมาค้น ได้มา บูรณะ ทางอินเดียก็ได้บูรณะได้เลย แล้วก็ได้ ปรากฏ หรือว่าที่ให้เราได้เห็น นี่ก็ถือว่าเป็น ส่วนสำคัญที่ภูมิใจ ตามหลักของพระศาสนาหรือพระโคดมนี้ก็ บอกว่ามี ห้าพัน ปี ทีนี้ก็ในได้ครึ่งหนึ่งแล้วนะครึ่งหนึ่งก็เหลืออีกครึ่งหนึ่งฮะ อันนั้นเราก็พยายาม รีบเร่ง พยายามรีบเร่งขวนขวายรีบเร่งทำ ก็จะ ได้รับ อย่างน้อยก็เป็นมนุษย์สมบัติ สวรรค์สมบัติและนิพพานสมบัติ เพื่อเราก็จะได้ ไม่ตกต่ำไม่เป็นคนพิกงพิการไม่เป็นคนทุกคน การต่างๆอันนี้ก็เป็นส่วนสำคัญที่ เราควรที่จะทำ มารอให้คนอื่นทำให้มันก็คงเป็นเรื่องที่ยากลำบากเพราะว่า คนอื่นก็ ไม่รู้ว่าเขาจะ ทำได้ขนาดไหนขนาดตัวเรายังขนาดนี้คนอื่นจะมาทำให้นี่มันก็เป็น อย่าไปคิดอย่าไปคิด อันนั้นคิดว่า เราต้องทำที่พึ่งของตัวเองให้ได้อัตตาหิอัตโนนาโถโกหินาโถปโรสยา อัตนานินาทังดุปฏิตุนพลังตนแลเป็นที่พึ่งของตนใครเล่าจะเป็นที่พึ่งของเราได้ บุคคลมีตนฝึกฝนดีแล้วย่อมได้ที่พึ่งอันบุคคลได้โดยยาก อันนั้นเราต้องหาที่พึ่งของตัวเองให้ได้ สามารถที่จะ เกิดเป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์ เป็นเทวดาที่ มีอายุ พอสมควรตามกาลแต่เวลาแต่ถ้าเรามีความ มุ่งมั่นตั้งใจที่จะ ทำให้ถึงความเป็นพระอรหันต์มันก็จะยิ่งจะประเสริฐ เพราะไม่ต้องกลับมาเวียนว่ายตายเกิดอยู่ในวัฏสงสารอันนี้ก็ถือว่า เป็นสุดยอดเป็นเป้าหมายสูงสุดของ พระพุทธศาสนาอันนั้นด้วยบุญบารมีที่มาได้มาสถานที่มาปฏิบัติธรรมมาทำสารคดีให้ทุกท่านได้ดูได้ชมก็ จงเป็นพลวะปัจจัย ให้ทุกท่านมีส่วนร่วมในบุญกุศลที่ ท่านได้ทำได้สร้าง ตามสมควรแก่ศรัทธา